เลือกออกมา
โอ้ สิบบาทหมดเลยเหรอคะ
ยูอื้อเหรอ ดูสิ อื้อนะ
เสียเออน้อยคะขอโปรหน่อยค่ะ อ้าว ขอโปรหน่อยค่ะ วันนี้มีโปรอะไรคะ สิบบาทเหรอคะ
เลือกออกมา
โอ้ สิบบาทหมดเลยเหรอคะ
ยูอื้อเหรอ ดูสิ อื้อนะ
เสียเออน้อยคะขอโปรหน่อยค่ะ อ้าว ขอโปรหน่อยค่ะ วันนี้มีโปรอะไรคะ สิบบาทเหรอคะ
เลือกออกมา
โอ้ สิบบาทหมดเลยเหรอคะ
ยูอื้อเหรอ ดูสิ อื้อนะ